สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับการทดลองทดสอบนะครับผม ผมเอาเครื่องในห้องนอนมา test ใส่ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ จะแรงแค่ไหนอย่างไร สเปคที่ผมใช้ในห้องนอนนี่เลยครับผม Ryzen เก้า ครับ ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ครับผม สิบสอง Core ยี่สิบสี่ Thread Mainboard ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Steel Legend ครับ RAM ดี ดี อาร์ สี่ สามสิบสอง กิก นะครับผมของ Aorus อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็นี่เลยการ์ดจอครับ Colorful ครับ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ วี แรม แปด กิก จี ดี ดี อาร์ เจ็ด กับ Rise of the Tomb Raider ผมจะเปิดคลิปให้ได้ชมกันก่อนนะครับผม ในคลิปมันเป็นเครื่องที่ใช้ stream นะ เออ มาเลย เครื่องที่ใช้ stream เป็นสเปค สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ไอ ห้า นะครับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก บัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็การ์ดจอตัวเดียวกัน จอ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับผม จอตัวนี้ก็ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับ แต่จอตัวนี้มันเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ จอตัวนู้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นั่นเอง ยี่สิบสี่ นิ้วเหมือนกันนะครับผม มาดูกันครับ อ่า ไปสร้างค่าครับ ตุ้ม สิบหก เอ็กซ์ นู่นนี่นั่น Display on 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 NVIDIA RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ ครับ Full เอช ดี ตั้ง Quality แบบ ดี แอล เอส เอส ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดี แอล เอส เอส ครับ VSync ปิด สาม ดี ปิด นู่นนี่นั่น กราฟิก custom สุดหมดแล้วไปทางด้านขวาไม่ได้ ดำหมดละเห็นไหมรวดเร็วเลยนะครับเพื่อนๆ คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไป โอเค เข้าเกม ฉากเดียวกันครับ ไปครับ ตุ้ม เปิดมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยแปด สองร้อยห้าสิบ มีให้เห็น โดดลงน้ำตุ้ม ไปทิ้ง มีสามร้อยให้เห็น ตายแน่ <coughs> ตายแน่ครับ ล่วงไปตายแน่ เออ เปิดมาก็ตาย เขาเรียกว่าสังเวยกันเลย <laughs> บูชายัญ อ่า frame rate ไม่เท่ากันเนาะ แต่ละรอบ เดี๋ยวเชื่อนะ ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ย เปิดสอง เปิด สี่ เค เล่นได้เลยครับ หกสิบ เฟรมผมจำได้เลย ประมาณอยู่ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมอะ การเมื่อก่อนนี่ไม่ไหวนะครับ สมัยก่อนที่เกมนี้ออกอะ ช่วงนั้นผม test อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไอเกมนี้ออก test ใครอยากดูผม test ในช่องผมมี test เยอะมากนะครับ สมัยก่อนตั้งแต่ เอ เอ็ม ดี อะไร อาร์ เก้า อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ก็มี ห้าสิบ อะไรต่างๆ NVIDIA อะไรวะ ซีรีส์พันก็เยอะ สองพัน ก็เยอะ สามพัน ก็เยอะ สี่ ผมเล่นมาแทบทุก gen นะผมต้องบอกว่าเล่นทุก gen เล่นทุก gen เลยนะครับ ได้ทุก gen นะครับ มีให้ test ทุก gen เลย ตามนั้น frame rate อย่างที่เห็นนะ จะรอ สี่ เค แล้วนะครับ อ่ะ อีกทีนี้ ร้อยเก้าสิบ สองร้อย ต้นๆ อ่ะ ต่อไปดู สี่ เค เขา test สี่ เค ใช่ไหมเดี๋ยวเรา test สี่ เค ด้วย สี่ เค ไป ตุ้ม frame rate เท่าไหร่แปดสิบ เก้าสิบ เดี๋ยวรอดูตอนวิ่ง แปดสิบ เก้าสิบ อ่ะ โอเค ต่อ เล่นเล่นอยู่ แปดสิบ เก้าสิบ ก็ แปดสิบ เก้าสิบ เพื่อความรวดเร็วครับ มีร้อยแต่แตะนิดนิดหน่อยหน่อย ต่อ โอเค เราได้คำตอบแล้ว สี่ เค แปดสิบ เก้าสิบ มีร้อยนิดหน่อยนะครับผม เข้าเกม โป๊ะ โหลดเกม continue ตุ๊บ เข้าไปก่อนแล้วค่อยออกมา ใส่ตามนี้แล้วนะครับ Colorful RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ อุณหภูมิ การทำงาน clock กินไฟเท่าไหร่ ซี พี ยู เช่นกันครับ แรม สามสิบสอง กิกบัต สามพันสองร้อย กินเกือบ สิบสอง แล้ว ตั้งอะไรอยู่ไม่รู้ เดี๋ยวรู้เลย มันตั้งอะไรอยู่ ตั้งอะไรอยู่ บั๊กอะไร ตอนนี้บั๊กอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โห โหลดนานจัด <laughs> เมื่อกี้ตกใจแล้วก็นึกว่าค้างนะครับ โอเค เข้าที่ display ครับ อ่ะ มาแล้ว เต็มจอ ด้านนี้เต็มจอตั้งเหมือนกันนะครับ เต็มจอครับ Full เอช ดี ครับ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ ครับเพื่อนๆ ตามนี้ โหมดปึ๊บปึ๊บ Quality ครับเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าไม่ ถ้าเต็มจอปรับนี้ไม่ได้เหรอ อ่า ได้เลย หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ใช่ไหม ได้เลย โอเค ถ้าผมดึงเต็มนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตอภัยก่อน โอเค ตีซะว่ามันเหมือนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า อืม เดี๋ยวนะ แอบดูก่อน อ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดเหรอ โอ้ Exclusive อ๋อ โอเค ผมก็ตาลายว่ะ ผมลืมเปิดแหม เกือบจะ test ผิดแล้วปะล่ะ on หมดแล้วนะครับ on หมดแล้ว Full เอช ดี ครับ Quality ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ครับ VSync Double เหรอ ปิดครับ เพราะว่าเราจะปิด จะดู frame rate นะครับ ตามนี้ ตามนี้นะ สุดหมดเหมือนกัน แล้ว back ออกไปหนึ่งที เข้าที่กราฟิกครับ custom ทางนี้ปรับสุดหมด สิบหก เอ็กซ์ นู่นนี่นั่น เปิดอยู่ very high on on very high high เปิด มีอะไรอีก เปิด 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 โอเค สุดหมดแล้ว เปิดมาที่จะเป็นยังไง เฟรมลง frame rate พร้อมแล้วเชิญครับ ห้าศูนย์หกศูนย์บนเครื่องนี้เว้ย เฟรมต่ำกว่าว่ะ เห็นชัดเจนว่าเฟรมต่ำกว่าเลยนะครับ ไอ้เครื่องนั้นเปิดมานี่ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ มี สองร้อยให้เห็น อ้าว สองร้อย มาแล้ว อะไรวะ ต้องยืนรอเฟรมแป๊บนึงเหรอ ความรู้สึกช้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฟรมมา อ้าว จังหวะไม่เท่ากันนะ อ่ะ ตรงนี้คล้ายๆกัน โดดไปต้องต้องมีสามร้อยอะ ลงน้ำ ตุ้ม ไม่มีสามร้อยให้เห็นว่ะ จะตายแล้ว จะตายแล้วโดนสังเวยเหมือนกันครับ เครื่องนี้ไม่ติดสามร้อยให้เห็น มีแววจะแพ้นะครับ มา เปิดมารอบสองคล้ายๆกัน frame rate ไปต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ วิ่งไปทำเหมือนกันครับ ย่อ แถวนี้คล้ายๆกัน เฮ้ย แต่มันก็แพ้ไม่มากว่ะ พอมาแถวๆนี้ frame rate ดูคล้ายๆกัน เออ แปลกดี แถวนี้ดูคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ สองร้อยกว่าเหมือนกัน แต่เราเฉลี่ยแล้วว่ามันมันแพ้ มันแพ้ ต้องบอกว่ามันแพ้ อ่ะ เรามาถึงตรงนี้ใช่ไหม เรามาถึงตรงนี้ แล้วเราก็จะปรับเป็น สี่ เค ใช่ไหม อ่ะ Full เอช ดี เฉลี่ยแพ้ก็คือแพ้ แพ้นิดหน่อยแต่ก็แพ้แหละ มา เราจะเอา สี่ เค ตรงนี้ ดูซิว่าเฟรมจะเท่ากันไหมนะครับปึ๊บ Apply มันต้องได้ แปดสิบ เก้าสิบ มีร้อยแตะนิดหน่อยในบางครั้ง เอาแล้วดูแล้วคล้ายๆนะครับ ปึ๊บ เปิดมาครับ เฮ้ย คล้ายๆกัน ตรงนี้คล้ายๆกัน นี่ไง แปดสิบ เก้าสิบ เฮ้ย แต่เหมือน เหมือน เหมือน เอเวอเรสต์สูงกว่านิดหน่อย เห็นไหมเพื่อนๆ ชูซูมเอานะ ใครดู YouTube แหก ไม่หมายถึงว่าทางไม่ใช่แหก ทางดูได้ คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แปดสิบ ก็เฉลี่ยว่ามันเข้าเท่ากันแล้วกัน แถวๆนี้ แต่เหมือน เอเวอเรสต์จะแตะได้สูงกว่านิดหน่อย นิดหน่อย นิดๆ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ นี่ไงมีแตะร้อยกว่าเหมือนกัน นิดๆ เล่น สี่ เค ได้ปรับสุดนะครับ Tomb Raider ภาคล่าสุด โอ้โห ไปทำต่อ ผมอยากเล่นภาคต่อ ทำเถอะ อยากเล่นอีกอ่ะ อึ๊บ ขณะปีนขึ้นไป คล้ายๆกันครับ frame rate พอๆกันเลย สี่ เค ได้คล้ายๆกันนะเพื่อนๆนะ สี่ เค จะได้คล้ายๆกันอยู่ มีแต่ร้อยนิดๆเหมือนกัน นี่ เอ้ย แต่อันนี้มันรู้สึกจะแตะร้อยบ่อยกว่า สำหรับ Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ครับ แตะร้อยนานกว่านะ เออ แต่เหมือนว่า สี่ เค ไอ้ตัวนี้จะดูเลี้ยงเฟรม เฟรม high ได้ดีกว่านะครับ ถ้าที่ผมดูจากเฟรมเนี่ย ไอ้ตัวนี้แตะ สี่ เค กับเครื่องเนี้ย กับเครื่องห้องนอนผมเนี่ย แตะร้อยได้บ่อยกว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ย มันแตะร้อยบ่อยกว่านะครับ ไอ้ตัวนั้นจะสวิง แปดสิบ ปลาย เก้าสิบ ต้นอะไรเงี้ย ไอ้นี่มัน เก้าสิบ ปลาย มีร้อยหน่อยๆให้เห็นตามนี้ สำหรับ สี่ เค Rise of the Tomb Raider หรือว่า Tomb Raider <laughs> ที่ใครหลายๆคนรู้จัก หรือผมจะเรียกว่านมระเบิดถ้ำก็แล้วแต่นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สี่ เค ดูชนะ Full เอช ดี ดูแพ้ เออ แปลกดีนะครับ เจอกันเกมหน้าครับ